สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็จะได้กินข้าวค่ำหน่อยนะจ้ะเพราะว่าพี่โยไปทำธุระเพิ่งกลับมานะจ๊ะนี่ วันนี้แม่ครัวแนนจะนำเสนอเมนูอะไรเนาะมานั่งตรงนี้
ลาบหมูจ้า
โอ้ นี่น้องแนนก็เตรียมเอาไว้แล้วหมูมีอะไรเด้อหมูบดหมูอะไรนี่
มีหมูบด มีเครื่องใน แล้วก็หนังหมูจ้ะนี่
น้องแนนก็ลวกเสร็จสรรพไปเรียบร้อยรอแล้วนะจ๊ะ โยไปทำธุระกลับมาก็เตรียมตัวนั่นเลยเดี๋ยวมาดูน้องแนนปรุงกันนะจ๊ะว่าจะต้องใส่อะไรเด้ง
ก็ใส่พริกป่นเลยจ้ะนี่ ไม่มีสูตรกะเอาเลย
ไม่ต้องคำนวณไม่ต้องตวงนะจ๊ะ
<laughs>
ใส่ลองดูไปก่อน
ผงนัวจ้ะ ก็น้ำปลา
วันนี้กินของแซ่บๆนะจ๊ะลาบหมู
มะนาวจ้ะ มันก็จะเป็นหอมแขกนะจ๊ะ ใส่ไป
คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ สีสันในกล่องนี่มัน จางๆเลยจ้ะแต่ว่าข้างนอกนี่แดงไปเลยจ้ะนะ ข้าวคั่วแดงไอ้พริกขั่ว พริกป่นนะจ๊ะแดงแต่ว่าดูในโทรศัพท์นี่เหมือนสีจืดๆแต่ก็ต้องทำไปกลางๆจ้ะเพราะว่าน้องแก้มกินได้
เดี๋ยวค่อยเพิ่มพริกทีหลัง
น้องแก้มกินเผ็ดได้จะเละเก่งแหละ
อยากชิมก็ ชิมก่อน อาจจะเอาพริกเยอะให้น้องแกม อืม
กระโดด
หอมกระโดดจ้ะ
หอมมะนาวหอมพริก ป่นมาเลยเด้อจ้ะ ทำหม้อใหญ่ๆ
พอดีแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเลยจ้ะ
ข้าวคั่วหรือข้าวเบือนะจ๊ะ อยู่หลายคนก็ต้องทำหม้อใหญ่ๆอย่างนี้ทำอะไรก็ต้องทำหม้อใหญ่ไปก่อนเลยนะจ๊ะ จะแซ่บดีนะจ๊ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ใบหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะใส่ไปเลย
กลิ่นหอมน้ำลายพี่โยแตกมันจะทั้งมะนาวทั้ง
จ้ะเสร็จแล้วจ้า
มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เอาจ้ะวันนี้ก็เมนูลาบหมูที่ว่าได้ถ่ายให้ดูตอนทำนั่นแหละจ้ะก็มีเมนูเดียวนะจ๊ะ มารีก็นั่งกินกับหมูน้องๆอยู่ก็กระท่อมนู่นแหละจ้ะพี่โยก็น้องแนนน้องแก้วก็มานั่งกินข้าวกันเหมือนเดิม อาจารย์มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะลาบหมูยั่วๆจ้ะนี่
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
อาจารย์มากินข้าวด้วยกัน จ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะลาบหมูแซ่บๆ
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ะวันนี้พี่โยก็ไปทำธุระมานะจ๊ะไปรับน้องสาวที่เป็นครูที่อยู่ปักธงชัยเนาะพอดีน้องเขาจะทำบ้านแล้วก็เลยจะขึ้นบ้านใหม่ไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่เลยจะลงเสา
เอก เอกโอ
เสาเอกเสาโทก็เลยไปรับน้องมา ก็เลยกลับมาค่ำ อันนี้น้องแนนก็เลยเตรียมเครื่องลาบหมูลาบอะไรไปรอ แซ่บๆ
ไม่กล้าทำเผ็ดมากกินกับลูกโดดเอาจ้ะ แซ่บ เพราะน้องแก้มกินไม่ได้ เผ็ดไหม เผ็ด กินแล้วน้ำปลาก็แบบว่า มันเป็นอันนี้มันไม่ได้ตับ
นี่คือ
มาก
มีลูกโดดได้กัน ผักสด พอดีทำหม้อใหญ่นะจ๊ะก็เลยให้แมรี่ ไม่ได้มาให้แล้วจ้ะแมรี่ก็อยากนั่งกินกับหลานกับน้อง พอดีน้องหญิงก็กลับมาพอดีนะจ๊ะ ลืมเอายาหลังห้ามกินทำไมเสียงโทรศัพท์ไม่ดังโน่น
จ้าจ้า จ้า จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ โยก็ลืมกินยา
ยา2 ทุ่มอะ หลังอาหาร
น้องแก้มก็จะเหงาหน่อยจ้ะยายมานั่งกินด้วยอ่ะไม่มีคนคุยเลยเนี่ย
วันนี้ต้องตื่นแต่เช้า ไปกี่โมงเลย
ทำถึง6 โมงครึ่ง
คอยดูลูกโดดจะเผ็ดไหมจ๊ะ มาเด้อจ้ะลาบหมูแซ่บๆจริงๆนี่แซ่บๆนัวๆ
อันนี้โรงเรียนน้องแก้มก็ ไฟไหม้ที่ไหม้จะแค่โต๊ะครู
โต๊ะคอมเป็นประตู
แบบพอเลิกโรงเรียนแล้วครูลืมปิดปลั๊กปิดอะไรเงี้ย ไฟมันเลยลัดวงจร ใครคนเปิดไปเห็นหนู
เลยหลายคนเลย
อ๋อเขาเห็นควันเหรอ
เปิดประตูไว้หรือเปล่า ไม่เคยแต่เมื่อวาน
ห้องไหนเรียนห้องสุดท้ายเลย
ครูจะเป็นคนปิด
ครูประจำห้องอ๋อไม่ใช่ เออเป็นโต๊ะส่วนตัวครูอะ
โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่
อืม
งโต๊ะ
โต๊ะคอม
โต๊ะคอมเลยเวลาจะเนี่ย เวลาเปิดหนังให้นักเรียนแล้วนั่นแหละครูคอย คือบางที่ครูก็เปิดหนังให้นักเรียนดูทำงานไป
เสียหายหลายไหมครับ
คอมใหม่มั้งนะ
ปากกาให้แบบปากกาว่ามันคือแบบเป็นแค่กระดาษไม่ใช่ลาย
อืม
ดีว่าใหม่ๆโรงเรียน
ดีว่าก็เป็นอาคารใหม่เลยนะแต่ครูอะอยู่ชั้นล่างใช่ไหม เป็นอาคารสองชั้น
ข้างบนห้องตรงกลางห้องหนู
อืม
แต่เขาขึ้นไปข้างบนน่ะ ตรงเสาตรงห้องครูตุ้มตามตรงมุมฝั่งเนี่ยมันมีรอยไหม้ขึ้นมา
อ๋อเป็นรอยเปลวไฟถึง
ลูกโดดก็ไม่เผ็ดหรอก
กินได้
ฮะ
ปากกา
แพะ
ไม่มีอะไรเผ็ดสักอย่างเลย อึ้งลึงอย่างอื่นนะเถอะ มันเกมเนี่ย ถ้าวันไหนกินข้าวหน่อย FC มันต้องสงสัยได้จากน้องแก้ม ก็จะมาสไตล์เดียวกับแมรี่เลยอะ
นี่
กินยำสลายไปส่วน
จะอึ้งลึงกินอย่างอื่นมาก่อน จะแอปกับข้าวเผ็ดกับข้าวไม่อร่อย ข้าวมันชูปาก
แต่เราพูดตรงๆว่าคือแค่กินของมาแล้ว
หนูก็ว่าต้องกินข้าวเย็นทำไมยังกินของเออ
คือว่าวันนี้ไม่กินแม่บอกว่าวันนี้ไม่ได้กิน
อย่า
หนูควรไปซื้อกับเขากับแม่อยู่
อย่ามาเท นี่ก็จับได้ไม่เห็นแหละนี่มาเทนี่ หนูไปซื้อของกินมาพร้อมกับของที่จะมาทำกับข้าวหนูจะรู้ได้ไงว่ามันทำกับข้าวกิน
ใช่ไหมมันจะยิงแท้ไหม
มัดโกหก อะไรที่ผิดก็คือยอมรับผิดด้วย อย่าหัดแถไถไปเรื่อย โตแล้ว เดี๋ยวเวลาหนูไปอยู่ข้างนอกหนูก็จะหัดเป็นคนที่ไม่ยอมรับอะไรอะ
หาเข็มขัดเลยนะมัน ใครเขาจะมาตรวจโรงเรียน
จำไม่ได้
เขาจะมาตรวจไฟไหม้อะไรเดี๋ยว
ไม่ใช่ ตรวจปุ๊บเนี่ย อะไรสกสเนี่ยเรื่องอะไร
มันไม่ใหญ่ อย่าห้าม
มาวันที่ไฟไหม้พอดีที่นี่
ยายเขาทำความสะอาดเสร็จแล้ว
เราต้องรายงานเขาไหมล่ะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ครูเลยบอกก่อนต้องรายงาน
แต่ก็ให้นักเรียนกลับตั้งแต่บ่าย 2:30 แล้ว กลับหมดเลยไหม ทำไมยายเมืองไม่อยู่ไม่ไปรับน้องซ้ำจนแม่โทรมา แม่โทรมาถามยายเมืองเห็นน้องแก้มกลับมาหรือยังวะ ยายเมืองบอกว่าไง ดูเวลาก่อนทำไมจะกลับไปแท้วะ แม่เลยบอกครูเขาแจ้งมาให้กลับบ่าย 2:30
ถ้าจะรู้ก็ต้องรู้ที่ยายแมว
เลยไม่ได้ไปรับมาเบลเนี่ย
ยายแมวก็ต้องรู้แต่ยายแมวรู้ยายแมวน่าจะมาแล้วมันเลยไม่ดูหรือเปล่า
เลยไม่ได้ไปรับมาเบลเนี่ย
ก็เลยตายแหละวะก็เลยรีบไป
ไปเชียงรายก็ขับจักรยานก็ไปพร้อมกับที่ใช่ไหม
เอาน้องแก้มมาไงล่ะถึง
ขับจักรยานไป ไป
โอ้ไม่รับน้องมาได้ละ
จะ
ให้น้องสอนถ่าย
ว่า ไม่เหลือ
อยากขึ้นมากับเพื่อนนะ
ถ้าขับจักรยานมาคนละคัน ขับมาสักที ไปถึงบ้านเนี่ย ประตูบ้านล็อก
ไม่บ้านยายก่อนละ
แกะไว้แล้วเอากระเป๋าฝากไว้
ไม่เอากระเป๋าไปกันถึงบ้านต้องมาฝากไว้ทำไม
มันหนัก
โอ้ ก็ไปถึงบ้านก็ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าดีๆ
มันจะไป เมื่อกี้
โตเป็นสาวเลยต้องหาเสื้อซับเสื้อนั่นใส่ได้ละ เสื้อที่มันใส่มิดชิดนะ
ใช่ไม่ใช่
เลือดใจจะใส่เสีย อืม
วันนี้น้องแน่ก็ต้องตื่นแต่เช้าไปทำกับคงกับข้าวให้ กับบ้านนาจะที่ว่าจะ ยกเสาเอกเสาอะไรนั่นแหละจ้ะ วันนี้ก็จะนอนดึกเลยนี่ <laughs> วันนี้กินข้าวดึกจริงๆจ้ะนี่
แต่ก็เตรียมของมาแล้วแหละ
ลูกโดดแซ่บๆน้องแก้มก็อึ้งลึ่งวันนี้ อึ้งลึ่งคู่กับยาย ยายไม่ได้อึ้งลึ่งเลยจ้ะแต่ว่ายายนั่งกินกับหลานกับน้องทางนู้นกับกระท่อมหน้าบ้าน
ยายยังไม่ได้อึ้งลึงหรอกอึ้งลึงกับน้องแก้มน่ะ
โอ้ยเป็นเสือแล้ว มันแม่ใส่เสื้อผ้าพี่เจอจังเนี่ย ถูกเลยเห็นไหม มันเหมือนทางพี่แท็กเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วจ้ะอิ่มแบบตอนดึกๆ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามากินข้าวตอนค่ำตอนมืด นี่ก็ลาบหมูแซ่บๆนะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อิ่มหลายเลย
ทุกคนค่ะ
เสียงอิ่มหลายเลย